เอาเอาเริ่มเริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของเราของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่เต๋
หนูซื้อเองค่ะ
เอาเหรอ
อหนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือพี่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
เหงื่อแตก
ซื้อเองค่ะ
เออ
ไม่สวยเท่าไหร่ซื้อให้
เป็นเป็นการบอกว่า
คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
เออ
ประเด็น
คนให้ต้องใหญ่กว่านี้ป่ะ
ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองก็ใหญ่เชียว
เออ ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
เหงื่อแตก
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
เออ
คนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผม
เออ ไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวแนวนี้ยึดวับแบบนี้
อ่า อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
เออ
ผมมันไม่มาแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
อืม
ก็
ดูเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
เออไม่ได้ไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
ยังไงนะอืม
โควิด โควิดแล้วก็อะไรแบบหลายๆอย่างเลย
เออ
หลายปีครับ
อ่ะไม่ได้ออกเลยเนาะ
เออ ไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นล่ะ
ยังไง
อ๋อ
ยกขึ้นมา
ไม่มีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ต้องต้องมีคนคอยพยุง
ต้องพิงนิดนึงจับไว้หน่อยครับ
อืม
ค่ะ
จริงๆมีมีงาน
เป็น
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อมา
ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากแล้วแล้วก็
ของตัวเองอืม เออ
สองก็คือ เออก็คือยากเลยข้อแรก
อ่ะแล้วพี่เต๋อ
แต่ก็เป็นคู่ที่ออกงานคู่กัน
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสามที่สาม
แล้วพี่เต๋อหายไปไหนมา
อืม
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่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 หมายถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ผม
ที่หายไปเมื่อกี้ค่ะ
เออ
ก็คือไปหายห้องน้ำ
คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
โอ้
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
อ่
ใช่ครับก็เลย
เขาเขียนบทให้หนูเล่นไง
า
เขียนบทด้วย
อีกแล้วเหรอมันมูชกอีกแล้วเหรอ
ปัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัดมัดไว้แล้วมัดไว้แน่นเลย
เอออันนี้คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ก็เออคนจ้างเออไม่ไม่จ้างมาด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเลยคือถ้ามีจ้างก็รับ
ถ้ามีถ้ามีก็รับรับ
ก็รับอ๋อ
ใช่ค่ะรับรับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
เออ
จริงๆมันมีคนถามวะ เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าเฮ้ยจะพักใจ
อืม
ไม่ได้เป็นคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ๋ออยู่หลังกล้อง
แต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
เขาค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยเป็นท้อๆอ่ะครับเราก็เลยแบบเออไม่ได้ต้องทำให้ได้
เอาโห
เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
ถ้าไม่งั้นไม่งั้นถ่ายยังไงเขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมนี้ใหม่ดาวิกา
่
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้ว
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมอะเนาะอะไรที่เป็นเขา
แปลก
คนไปมั่วๆก็สวย
กดแบบเออสวยเออสวยอ่ะลั่นสวยสวย
เออ
เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่นไม่ไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
อ๋อ อยู่แล้ว
ในในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า ตะกลอง
ใช่เป็นอย่างนี้
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ใช่ประมาณนั้น
ต้องได้สักอัน
ก็ก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เอออ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็นยังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
โอ้
แล้วพอ ต่อต่อต่อ
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เหมือนจะดีแล้วนะ
แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้ว
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก
เออ
สวยได้อีก
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
โอ้ยอยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกินเกินสองร้อย
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาเขาลงรูปเดียว ถ่ายประมาณสองร้อยเขาเขาหลับตาปือไปแล้วประมาณร้อยห้าสิบ
เออ
นี่คือเรื่องจริงเลยนะ
เออ
เขาจะเข้าตาปือ
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
ใช่ ความผิดผมผมกด กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูปร้อยรูปเก้าสิบเก้ารูปคือหลับตา
เออ เออเออ
มีคนเป็นปะวะ
เคยเคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆไงแรกๆ
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
คือมันเป็น มันกดดันมากเพราะ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่ดีเก็บไว้งานหน้า
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่โจหัวขึ้นแล้วพันหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีงานหน้าหรอกก็
ยังยังไม่มี
ยังยัง
เรือมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ขอใจเหมือนกัน วิเขาดูดราม่าเลยอยากไปดราม่าอยากไปดราม่าอยากไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
อ่ะพี่เต๋อถามถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
รู้ได้ไงอ่ะ ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
สิ่ง
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับแต่เท้าจิกอยู่นะ
เออ เออ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่แต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบแบบมีอะไรเขาก็จะระบายแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้ไปคุยในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่รอบๆตัวเขา
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมาก
ส่งดอกไม้ส่ง ลูกโป่งให้ตลอด ก็ส่งส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เออเป็นเป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาเราก็เลยเป็นพยายาม
อืมอย่าง อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เราได้บ้าง
ๆฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
ฮะ
entertain หน่อย
ให้ฝั่งนั้นก่อนไงแต่ฝั่งนี้ entertain เออเออ
ไม่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนี้คือกลับมาแล้วอ่ะ
เออเออ
ฝั่งนู้นจะเป็นเรื่องถ่ายรูป
ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
จริงๆเขามีร้องไห้เราเลย
เขาเขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเขาจะพยายามเก็บคือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึก down ไปกับเขาอ่ะเขาก็จะแบบเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เออเขาเขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมพี่เต๋อน้องเวอร์ชันแบบ ฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain ด้วย
<laughs> เอาเถอะเอายังไงอ่ะบีบไม่ถูกอ่ะเนี่ย
มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่เขาก็
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสเลยแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไร
ทำไม ทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิด
ใช่ใช่
อืมอืม
ขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบ
ครับ
เออ
นั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบ
เออ
โหเคลี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนมันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราเราก็จะ
อ๋อ อืม
pressure ตัวเองหนักมากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
เออ คนรับฟัง
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ
อย่าง
แต่พอน้ำใหม่โพสอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวข่าวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อ
งาน
ตกใจ
เยอะเหมือนกัน
เข้า
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยว่า
เออ
มีเพื่อนมาถามเฮ้ยง้อยังฮะ ง้ออะไรผมก็งงๆนะครับแต่ตอนหลังเราก็รู้อ๋อแต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เกิดก็ถามน้องนะครับว่า
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
เออ
ครับ
ไอจีมาเดือนนึงแล้วค่ะ
คือผมผมไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากนะครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออพอคนถามผมก็เลยงงไปนิดนึงไม่เข้าไอจี
เออเก่งนะ
ไม่รู้
เป็นเป็น
เอาจริงนะถ้าหนูโพสไปสองเดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โน้พี่เต๋อเขาเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่
เออผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่บ้างเหมือนกันที่แบบ
เออ เออ
ที่แบบว่าแบบครับ
เออ
ที่แบบเออไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมันมัน toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่เขา
เออ
happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูดูบาส
อืมอืม
ครับ
ดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบถ่ายรูปนะ
ต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมปมในใจเรา
อันนี้อันนี้หนักมากอันนี้พยายาม
หนักเลย
พยายามสู้กับมันมาหลายปี
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะบอกกับนางแบบของเราว่า
จากใจผู้ชายเหรอ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเพิ่ม
เออ
อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะอาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหาคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาก็จ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดี
จริงๆผมว่าอันนี้ก็อาจจะดีแต่
อืม
มากนะคะ
เนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
อาจจะดีอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่โอนโอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้ก็คือข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะ
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่บอก
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจถึงเราเลิกกัน
คุกเข่าเร็ว moment นี้แหละ
ก็นี่ไง
เออ ไม่ไม่
กล้องกล้องเยอะนะ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
อ่าโอเคผมจะพูดแล้ว
พูดเลย
อ่า
อ้าว
พูดเลยฉันได้ยินดี
คำถามค่ะยิงคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
อะไรอย่างนี้
โอ้โห
จะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อ่า
ติดตามที่ Davikah Channel เลย
ว้าย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
อ่ะแม่เชียร์เลยว่าแม่แม่ทูนหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ Davikah ต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ย
จริง
พี่เต๋อกระเป๋ากระเป๋าตุงๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทมาตุงๆอ๋อไม่มีเลยเหรอ
เราไม่มีไม่มีอะไร
ตัวไหนคะ
แห้งเลย
กะแหวน
อ๋อ
กะกะให้เอาแหวนมา
อ๋อ
ทำไมรู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้น
โอ้โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เออเราไม่เซอร์ไพรส์ที่
เอออ่ะ
ก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่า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 
อ่า
โอ้
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเหมือนกันเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
ทำจริงร้องไห้ น้ำตามา
เอามาตรการใหม่
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
สักขีพยานเยอะ
ชอบมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อน
อ่า
ยังไม่ไกลยังไม่ไกล
ยังยัง ยังไม่ได้แบบรีบมาก
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมคะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่
อ่า เออ
ใช่ใช่
เขาพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้วในใจแบบ
ก็ขยับเหรอ
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้มโอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ